เริ่มแรกเลยนะคะพี่อ้อก็จะมีปัญหาที่ฝ่าเท้าก่อน
ค่ะ
รอบฝ่าเท้าเนี่ยจะปวดมากเลย
อือฮึ
เดินก็แทบไม่ไหว พอนั่นนะคะลามมาที่หัวเข่าแล้วก็จะไปที่หลังแล้วก็มาจะมาบ่ากับคอตรงนี้นะพี่อ้อลองหลายอย่างแล้วทั้งกินยาก็แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ นวดคลายเส้นกันแล้ว มันก็ยังไม่หาย
อืม
เริ่มแรกเลยนะคะพี่อ้อก็จะมีปัญหาที่ฝ่าเท้าก่อน
ค่ะ
รอบฝ่าเท้าเนี่ยจะปวดมากเลย
อือฮึ
เดินก็แทบไม่ไหว พอนั่นนะคะลามมาที่หัวเข่าแล้วก็จะไปที่หลังแล้วก็มาจะมาบ่ากับคอตรงนี้นะคะ
อือฮึ เรียกได้ว่าปวดตั้งแต่เท้าเข่าแล้วก็บ่าคือทั้งร่างกายเลยเป็นมานานหรือยังคะ
ใช่ เป็นมาปีกว่าๆเกือบ2 ปี
อื
นะคะ
ม
ซึ่งแบบว่าก็ลองหลายอย่างแล้วทั้งกินยาก็แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ นวดคลายเส้นกันแล้ว มันก็ยังไม่หาย
อืม แล้วรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนได้ยังไงคะ
อ๋อ มีเพื่อนแนะนำค่ะ เพื่อนเห็นว่าเราลองมาเยอะแล้วแล้วก็ไปนวดมาหลายที่แล้วก็ไม่หายสักที
อือฮึ ค่ะ
ก็เลยแนะนำว่ามาลองตัวดีบูนดู แล้วก็
อืม
จะลองอีกสักตัวก็ไม่เป็นไร
ค่ะแล้วหลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนไปแล้วประมาณกี่กล่องคะที่เห็นผลลัพธ์ชัดเจนว่าอาการปวดลดลง
ค่ะ อ๋อค่ะ ก็เริ่มแรกเนี่ยก็ทาน1กล่องแรกเนี่ยก็เริ่มเห็นผลละ ไอ้ที่ปวดฝ่าเท้ารอบๆเนี่ยก็จะเริ่มหายไปนะคะแล้วก็พี่ว่าทานต่อเนื่
อืม ค่ะ
องมาอีก2กล่อง
ค่ะ
อาการที่ลามมาที่เข่าที่หลังที่คอเนี่ยโอเคอาการก็หายหมดเลยค่ะ
อือฮึ โอ้โฮเรียกได้ว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะถ้ามีคะแนนให้ดีบูนน่ะค่ะสัก10คะแนนตอนนี้พี่ออสให้คะแนนดีบูนเท่าไรคะ
โอ้ให้เกิน10เลยค่ะ
โอ้โฮสุดยอดเลยนะคะ